สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอนโรคนอนหลับ เราไปฟังกันเลยนะคะ อัปสรสวรรค์ สถานนวดอบและอาบน้ำที่หรูหราทันสมัย อาคาร2ชั้น3คูหาตอนหนึ่งของถนนดินแดง อาชีพที่ร่ำรวยเห็นหน้าเห็นหลังอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้คือไนท์คลับ และสถานนวดอบอาบ รองลงไปคงจะเป็นสถานโบว์ลิ่งนั่นเอง เจ้าของอัปสรสวรรค์ได้จัดการบริการลูกค้าอย่างดีเยี่ยม และดูเหมือนมีเจตนาต้อนรับลูกค้ากระเป๋าหนักที่เรียกกันว่าคนชั้นสูงเท่านั้น ค่าบริการชั่วโมงละ 100 บาทรวด ไม่ว่าจะนวดตัวอบตัวหรืออาบน้ำ ผู้นวดจะต้องซื้อบัตรเป็นรายชั่วโมง และมีสิทธิ์เรียกหมอนวดได้ตามความพอใจ เมื่อได้รับบริการครบ1ชั่วโมง แคชเชียร์ที่รักษาเวลาอยู่ข้างล่าง จะกดกริ่งไปอย่างห้องนั้นๆ แจ้งให้ทราบ นางนวดก็จะขอบัตรจากแขก ถ้าไม่มีบัตรคือซื้อไว้ฉบับเดียวจะโทรศัพท์ให้คนใช้นำบัตรขึ้นไปขาย คนแก่บางคนตั้งใจนวดชั่วโมงเดียว แต่พอครบชั่วโมงก็ซื้อบัตรต่อไปอีก นวดตั้ง 12 ชั่วโมงก็มี ส่วนหมอนวดไม่รังเกียจเพราะได้ค่าบริการถึง 50% วันหนึ่งมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 500 บาท โดยไม่ต้องเสียเวลาเล่าเรียนทำปริญญาหรือไปเรียนต่างประเทศ เดือนหนึ่งคิดเฉลี่ยแล้วมีรายได้ 15,000 บาท ค่าทิปจากแขกอีกไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท เป็นรายได้ที่งดงามมาก ดีกว่าเป็นเจ้าของห้างใหญ่ๆ คาดิแลกซึ่งขับโดยนวลละออ แล่นมาจอดห่างจากหน้าร้านอัปสรสวรรค์เพียงเล็กน้อย นวลละออกับประภัยต่างพากันก้าวลงมาจากรถอย่างสงบเงียบ และก่อนจะบุกเข้าไปในอัปสรสวรรค์ ก็มีการปรึกษาหารือกันเสียก่อน คุณวางแผนสิคะคุณภัยเราจะทำอย่างไรบ้าง ไม่ต้องวางแผนให้มันโอ้เอล่าช้าเสียเวลาเลยค่ะ ภัยแสดงเองคุณนวลตามเข้าไปก็แล้วกัน หรือคะ ดีเหมือนกัน แต่ก็น่าอับอายเขาที่เราเป็นผู้หญิงและเข้าไปในสถานที่เช่นนี้ อุ๊ย ไม่เห็นต้องอายใครเลย หมอนวดหรือแคชเชียร์ คนต้อนรับแขกล้วนแต่เป็นผู้หญิงสาวทั้งนั้น แต่ถ้าที่นี่มีหมอนวดหนุ่มรับนวดผู้หญิงที่เมื่อยขบ เราก็ไม่ควรเข้าไป อ้าว อย่างนั้นก็ดีสิคะคุณภัย ดิฉันจะได้ให้เขานวด ต่างคนต่างยิ้มให้กัน แล้วประภัยก็เดินนำหน้าพานวลละออตรงไปที่ร้านอัปสรสวรรค์ ซึ่งขณะนี้มีแขกมารับบริการเพียงไม่กี่คน เนื่องจากฝนตก พอถึงหน้าร้านสองนางก็แลเห็นรถโฮลเด้นเก๋งจอดอยู่หน้าร้านพอดี และเลื่อนกระจกขึ้นหมด นี่ยังไงคะ รถหมอยศ ประภัยบอกนวลละออ ค่ะ แหมมันน่าเอาก้อนอิฐขว้างให้กระจกแตกเหลือเกิน ดิฉันว่าจะไม่เกลียดหมอยศก็อดเกลียดหน้าแกไม่ได้ เจ้าหน้าเจ้าตาดีนักให้ยืมรถมาหาหมอนวด อยากรู้เหลือเกินว่า หมอนวดประจำตัวเฮียน่ะ มันจะสวยขนาดไหน นั่นนะสิคะ ไพก็อยากเห็นหน้าหมอนวดของกรเหมือนกัน เห็นจะอดใจไม่ไหวต้องคาราเต้ก้านคอสักชาติ สองนางพากันเดินเข้าไปในร้านอัปสรสวรรค์ และตรงไปที่แคชเชียร์สาว ซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะด้านซ้ายมือของห้อง ทางหลังแคชเชียร์มีโต๊ะเก้าอี้ชุดรับแขกอันสวยงาม โซฟาขนาดใหญ่2ตัว สาวสวยหมอนวดประจำร้านราว10คนนั่งหน้าสลอนอยู่บนโซฟา ทุกคนแต่งกายสวยงามทันสมัยแต่ไม่ใช่ชุดทำงาน เพราะชุดทำงานคือชุดบิกินี่เสื้อยกทรงกระเปาะเลาะและกางเกงยืดแนบเนื้อแบบกางเกงลิงเพียงตัวเดียว แคชเชียร์สาวทำหน้าตื่นๆเมื่อแลเห็นนวลละออและประภัย หล่อนรีบลุกขึ้นยืนและกล่าวถาม มาหาใครคะ ผัวค่ะ ประภัยตอบเสียงหนักแน่น ผัวของเราค่ะ ของดิฉันชื่อนิกร หน้าตาคล้ายๆลิงค่ะ ของเพื่อนดิฉันชื่ออาเซียกิมหงวน มหาเศรษฐีแห่งประเทศไทย นวลละออพูดเสริม หน้าตาเหมือนจิงโจ้ค่ะ แคชเชียร์หน้าเสียเมื่อทราบว่าประภัยเป็นภรรยานิกร และนวลละออเป็นภรรยาอาเซียลูกค้าคนสำคัญของอัปสรสวรรค์ ซื้อชั่วโมงทีละ 1,000 บาท คือ 10 ชั่วโมง และแจกเงินแคชเชียร์ตลอดจนหมอนวดทุกคน แม้กระทั่งคนรับใช้ คุณทั้งสองเข้าใจผิดเสียแล้วค่ะ สามีของคุณไม่ได้มาที่นี่หรอกค่ะ โกหก ประภัยตวาด รถจอดอยู่หน้าร้านเห็นทนโท่ยังบอกได้ว่าผัวของเราไม่ได้มาที่นี่ นวลละออยื่นธนบัตรใบละ100ปึกหนึ่งเป็นเงิน 1,000 บาทให้แคชเชียร์สาว นี่คือใบเบิกทางของเราที่จะช่วยให้เราขึ้นไปหาผัวของเราข้างบน เอาไว้ใช้เถิดนะคะ รับรองว่าเราสองคนจะไม่เอะอะอาละวาด เรามารับผัวของเรากลับบ้านเท่านั้น โปรดบอกดิฉันด้วยค่ะว่านิกรกับอาเซียอยู่ห้องไหน อำนาจเงินทำให้แคชเชียร์สาวเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้มทันที หล่อนประนมมือไหว้นวลละออแล้วรับเงินมาจากนวลละออด้วยความดีใจ ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันจะไม่ลืมความกรุณาของคุณเลย อาเซียกิมหงวนอยู่ห้องหมายเลข1ค่ะ และคุณนิกรอยู่ห้องหมายเลข2ติดติดกัน ขึ้นบันไดไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ ประภัยคว้ามือนวลละออ พาเดินขึ้นบันไดชั้นบนไปอย่างรีบร้อน พวกหมอนวดสาวพากันมองดูอย่างตื่นตื่นทุกคนเชื่อว่าคงจะเกิดการปะทะกันแน่นอน ภายในห้องนวดอันหรูหราหมายเลข1เสียหงวนนอนคว่ำหน้าอมยิ้มอยู่บนเตียงนอน ปล่อยให้หมอนวดสาวเจ้าของเรือนร่างอวบอัดแฟนของเขาใช้เครื่องนวดไฟฟ้านวดให้เขาอย่างตั้งอกตั้งใจ อาเซียนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆเพียงผืนเดียว เสื้อกางเกงและกางเกงในของเขาแขวนอยู่ที่ผนังห้อง เนื่องจากห้องนวดทุกห้องไม่ได้ปิดประตู มีแต่ผ้าม่านสีสดกั้นประตูไว้ นวลละออกับประภัยจึงบุกเข้ามาในห้องอย่างสงบเงียบ แต่แล้วเมื่ออรุณีหมอนวดสาวผู้เป็นแฟนของกิมหงวนแลเห็นเข้า หล่อนก็สะดุ้งเฮือกและร้องออกมาดังๆ อุ๊ยตาย อะไรจ๊ะ อาเซียถามโดยไม่ยอมลืมตา ไฟดูดหรืออย่างไร เปล่าค่ะ นวลละออปรี่เข้ามาหยุดยืนข้างเตียงนอน หมอนวดสาวถอยหลังกรู แล้วหมุนตัววิ่งกลับหนีออกไปจากห้อง สายปลั๊กเครื่องนวดไฟฟ้าหลุดติดมือไปด้วย นวลละออเอื้อมมือหยิบหมอนใบหนึ่งยกขึ้นเหนือศีรษะ แล้วฟาดลงกลางกระบาลเสียงวนสุดแรงเกิด ตุบ อาเซียหยุดยิ้มทันที ไงมือหนักนักละหนู นึกขลังยังไงขึ้นมาถึงเล่นกับเฮียอย่างนี้ นวลละออเผลอตัวพูดออกมาดังๆด้วยความโมโหหึง ฮือประเดี๋ยวแม่ยันโครมเดียวตกเตียงเลย เสียงหวนสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงของนวลละออ เขาพลิกตัวในท่านอนหงาย แล้วพรวดพราดลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ฝ่ามือขวาของนวลละออก็ฟาดลงที่ใบหน้าซีกซ้ายของเสียงหวนดังชาด นี่แน่เป็นอย่างไง เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากนักเหรอถึงกับวางแผนแกล้งทำเป็นโรคนอนหลับ เพื่อจะได้แอบมาให้หมอนวดสาวที่นี่นวดให้ อาเสี่ยยิ้มแห้งๆ แหมมาก็ไม่บอกให้รู้เนื้อรู้ตัว แล้วเขาก็บอกประภัย ไอ้กรมันอยู่ห้องนี้ครับ <laughs> แฮ่ ประภัยกล่าวกับนวลละออด้วยใบหน้าเคร่งเครียดบึ้งตึง พาอาเสี่ยลงไปที่รถแล้วเถอะค่ะ ภัยจะออกไปจัดการกับนิกรเดี๋ยวนี้ อย่างน้อยก็ต้องเอาเลือดหัวออกเสียบ้าง พูดจบประภัยก็รีบเดินออกจากห้องนวดนั้น ตามเวลาที่กล่าวนี้ นิกรกำลังนอนหงายหลับตาพริ้ม ให้หมอนวดสาวแฟนของเขา เจ้าของนามกินรีนวดให้เขา แต่ใช้มือนวดไม่ได้ใช้เครื่องนวดไฟฟ้า ทั้งนี้เพราะนิกรขี้จักกะจี้ ทนเครื่องนวดไฟฟ้าไม่ได้ จึงขอให้หล่อนใช้มือนวดเขา เมื่อประภัยเดินเข้ามาในห้อง กินรีเย็นวาบไปหมดทั้งตัว ความรู้สึกบอกตัวเองว่า ประภัยจะต้องเป็นเมียของนิกรแน่ๆ อย่างไรก็ตาม ประภัยได้ยิ้มให้หล่อน และทำกิริยาบุยใบขอร้องให้กินรีนวดต่อไป ประภัยเข้ามายืนข้างเตียงนอน จ้องมองดูนิกรอย่างเดือดดาล นิกรนอนหลับตายิ้มกริ่มแบบเดียวกับเสียงวน แสดงว่าเขากำลังมีความสุขอย่างที่สุด เสียงตึงตังโครมครามในห้องนวดหมายเลขหนึ่งทำให้นิกรแปลกใจเล็กน้อย จึงพูดเปรยๆขึ้นว่า ไอ้หงวนคงจะเกิดฟิตขึ้นมาปรำคุณอรุณีเป็นแน่ แต่คงไม่มีอะไร เพราะในวันสองวันนี้ อรุณีกับหนูจะไปอยู่รวมกันแล้ว นวดตรงแขนหน่อยคนดี หนูไม่ต้องวิตกอะไร ฉันจะจ่ายให้หนูเดือนละ 4,000 บาทแน่นอน เรื่องเมียของฉันไม่ต้องกลัวว่าจะมารังควานหนู ยายแก่ประภัยน่ะ ฉันรู้เชียงกงแล้ว หน้าตาเหมือนแม่มดตรงข้ามกับหนู ซึ่งเปล่งปลั่งจิ้มลิ้มพริ้มเพราไปทั้งตัว หนูจ๋าก้มลงเอียงแก้มให้หอมทีสิ ประภัยค่อยๆดันตัวกินรีออกห่าง แล้วก้มหน้าลงเอียงแก้มซ้ายให้นิกรจูบ พอสูดกลิ่นแก้มประภัย นิกรตกใจแทบช็อก เขาจำกลิ่นแก้มประภัยได้ดี นิกรค่อยๆลืมตามองดูโลก ทันใดนั้นเองประภัยก็ชกหน้านิกรด้วยหมัดซ้ายขวาติดๆกันหลายที ทำให้นิกรร้องลั่น รีบลุกขึ้นนั่งยกมือทั้งสองปิดป้องวุ่นวายไปหมด โอ๊ยโอ๊ยกลัวแล้วจ้าภัยจ๋ากลัวแล้ว ตอนนี้เองหมอนวดสาวแฟนนิกรได้ถือโอกาสเลี่ยงออกไปจากห้องเพราะกลัวว่าหล่อนจะต้องเดือดร้อนเจ็บตัวไปด้วย ประภัยจ้องมองดูนิกรราวกับจะกินเลือดกินเนื้อนิกรนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่บนเตียงเมื่อประภัยเปิดกระเป๋าเงินหยิบปืนพก.22ออกมานิกรแลเห็นเข้าก็ในตาเหลือก ตายเสียเถิดคุณกรคุณน่ะมารยาสาไถมากมายนักวางแผนทำเป็นป่วยโรคนอนหลับสองคนกับอาเซียที่แท้แอบมามีแฟนหมอนวดสาวที่นี่คนละคนหลายครั้งแล้วที่คุณทรยศต่อฉันคราวนี้ฉันฆ่าคุณแน่อาปากออกดีๆฉันจะยิงกรอกปากคุณ นิกรทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ไปยิงที่บ้านดีกว่าก่อนจะให้ยิงดีๆก่อนผิดก่อนก็ยอมรับผิดจะยิงหัวสมองหรือยิงกรอกปากหรือยิงก้นก่อนยอมทั้งนั้นแต่ขอให้ไปยิงที่บ้านจะได้มีเวลาเขียนพินัยกรรมและสั่งเสียลูกกับเพื่อนฝูงตลอดจนคุณอาและคุณพ่อพี่นันและใครต่อใครบ้าง ประภัยนิ่งคิดสักครู่ ได้ไปยิงที่บ้านก็ได้แต่อย่างไรภัยก็ต้องยิงคุณไปสิ จ้าจ้าขอเวลาแต่งตัวสัก 2-3 นาทีไม่ต้องไปอย่างนี้แหละ ว้านุ่งผ้าขนหนูสั้นๆผืนเดียวเท่านั้นจะไปอย่างไรก่อนก็อายเขาแย่สิ ประภัยเดินไปที่ผนังห้องปลดกางเกงและเสื้อฮาวายของนิกรลงมาพาดแขนของหล่อน แล้วหล่อนก็หันมายกปืนพกขึ้นจ้องหน้านิกร ลุกขึ้นเดินนำหน้าพาภัยออกไปเดี๋ยวนี้ไปอย่างนี้แหละเสื้อกางเกงภัยจะหอบเอาไปให้ นิกรร้องไห้โฮก้าวลงจากเตียงเดินร้องไห้ออกไปจากห้องนวดหมายเลข2ซึ่งขณะนี้นวลละออได้พาอาเซียลงไปคอยที่รถคาดิแลกเก๋งแล้วอาเซียนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆเช่นเดียวกัน